ในยุคกลางหรือประมาณ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ยุคนี้เรียกว่าเป็นยุคที่เฟื่องฟูมากสำหรับการทำศัลยกรรม โดยเฉพาะการทำศัลยกรรมดึงหน้านะครับ ถามว่าทำไมถึงพัฒนาและเฟื่องฟูมาก เพราะมีศัลยแพทย์กลุ่มหนึ่งครับที่ค้นพบว่า anatomy ของคนเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับนำทีมโดยดรพาโลนีนะครับซึ่งเป็นศัลยแพทย์ชาวฝรั่งเศสนะครับเขาเป็นคน propose ชั้นกล้ามเนื้อที่อยู่ลึกกว่าตัวชั้นผิวหนัง และเขาค้นพบว่าชั้นกล้ามเนื้อหรือชั้น SMAS ที่ตั้งชื่อว่า SMAS เนี่ยเป็นชั้นสำคัญเลยครับว่าเวลาเราผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยถ้าเราทำให้ชั้น SMAS เนี่ยตึงได้นะครับ มันจะทำให้ความตึงบนใบหน้า หรือว่าการที่ดูอ่อนเยาว์ลงเนี่ยมันดูธรรมชาติขึ้นและผลลัพธ์ยาวนานมากขึ้นด้วย ใบหน้าเราที่หมอบอกว่ามีอยู่ ห้า ชั้นนะครับ ไล่จากชั้นที่ตื้นที่สุดนะครับก็คือชั้นผิวหนังนะครับ ชั้นที่ สอง ก็จะเป็นชั้นไขมันใต้ผิวหนัง หรือเรียกว่าชั้น subcutaneous นะครับ ชั้นที่ สาม อันนี้คือชั้นกล้ามเนื้อ สมัยนี้เขาเรียกว่าเป็นชั้น SMAS นะครับ ชั้น SMAS ก็ย่อมาจาก superficial musculoaponeurotic System เป็นชั้นที่มีทั้งกล้ามเนื้อของใบหน้า แล้วก็มีเอ็นเล็ก ๆ ที่ยึดใบหน้าอยู่นะครับ จะอยู่ที่ชั้นนี้ทั้งหมด เขาค้นพบว่าเวลาที่ใบหน้าของเราหย่อนคล้อยหรืออายุมากขึ้นนะครับ ชั้น SMAS จะหย่อนด้วย เวลาชั้น SMAS หย่อนนะครับ กล้ามเนื้อเนี่ยจะยืดออกนะครับ มีความยาวมากขึ้นนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อจะบางลงด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาเราผ่าตัดดึงหน้าเราจึงสามารถทำให้ชั้น SMAS เนี่ยสั้นลงได้นะครับ โดยการทำ SMASectomy และ SMAS plication เรามาดูอีกรูปหนึ่งครับ รูปนี้เป็น anatomy ครับ ที่หมอบอกว่าทำไมสมัยก่อนครับ เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว หมอสมัยนั้นเนี่ยไม่กล้าที่จะผ่าตัดลงหน้าลึก เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ anatomy นะครับ เวลาเราผ่าตัดมันมีโอกาสที่จะโดนเส้นประสาทใบหน้าได้ เส้นประสาทใบหน้าเนี่ย facial nerve มันจะมีอยู่ ห้า เส้นนะครับ เส้นประสาท ห้า เส้นนี้สำคัญครับ การผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยเราต้อง preserve nerve คือต้องไม่ทำให้เกิด nerve injury เลย ไม่ว่าจะเป็นความร้อนหรือไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดห้ามไปตัดเส้นประสาทขาดเลย ไม่งั้นจะเกิดผลเสียก็คืออาจจะหน้าเบี้ยวได้นะครับ บางทีหน้าชาโดยที่ชาไปตลอดชีวิต หรือว่ายักคิ้วไม่ขึ้นหลับตาไม่สนิท อันนี้เป็นผลแทรกซ้อนที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลย ดังนั้นครับในยุคที่การแพทย์เฟื่องฟูนะครับเขาจึงมีการค้นพบว่า anatomy แต่ละเส้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับหมอยกตัวอย่างครับ เส้นประสาทเช่น เส้นประสาท temporal nerve จะมาเลี้ยงบริเวณคิ้วนะครับทำให้ยักคิ้วทำให้หลับตาได้นะครับ เส้นประสาทเส้นนี้ครับเขาก็จะมีการศึกษาเลยว่าชั้น ห้า ชั้นเนี่ยอยู่ในชั้นไหน แล้วก็มีการวิ่งจากตำแหน่งไหนมาที่ตำแหน่งไหน ก็จะมี anatomy เลยครับ วิ่งจากใต้ต่อตัว tragus หรือกระดูกหูเนี่ยลงมาประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ landmark ขึ้นไปเหนือคิ้วประมาณ ศูนย์จุดห้า เซน พอลากเส้นนี้ครับก็จะเป็นเส้นตำแหน่งของตัว temporal nerve นะครับนอกจากว่าตำแหน่งแล้วเขาก็จะรู้ความลึกด้วยว่าอยู่ในชั้นไหน เช่นอยู่ในชั้น sub-SMAS คือใต้ต่อกล้ามเนื้อบริเวณไหนบ้างนะครับ ส่วนมากเส้นประสาทเนี่ยจะวิ่งจากชั้นลึกนะครับตรงด้านข้างของใบหน้า แล้วก็วิ่งตื้นขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มา supply หรือมาเลี้ยงกล้ามเนื้อตรงบริเวณกลางใบหน้าเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับที่ให้รู้ว่าศัลยแพทย์ทุกท่านครับเมื่อเราศึกษาทางการแพทย์ดีขึ้นนะครับ เรารู้ anatomy รู้ functional รู้ physiology มากขึ้นแล้ว เราก็สามารถทำผ่าตัดได้ผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับ